สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีเมษประจำวันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมษจะมีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้นนะคะ การทำงานกับเพื่อนร่วมงานก็ถือว่ามีบรรยากาศที่ผ่อนคลายนะคะ หลายคนก็จะมีการทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วก็ ยินดีในการสามัคคีปองดองกันนะคะ ร่วมกันทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองสัปดาห์นี้ยังเหมาะกับท่านที่มีอาชีพค้าขายนะคะ ท่านที่มีอาชีพอิสระ นักธุรกิจต่างๆนะคะ ก็จะมีเรื่องของการซื้อมาขายไปนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะคะ เงินจากโครงการต่างๆนะคะ จะมีส่วนต่างที่เป็นกำไรให้ชาวเมษ ถือว่าอยู่ได้นะคะ ใน ในช่วงปลายปีนี้เลยนะคะเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสได้ขยับขยายด้วยนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะคะ การ ซื้อมาขายไปนำเข้าเนี่ยส่งออกนี่ก็สำคัญนะคะ หรือว่าการค้าขายออนไลน์แบบทางไปรษณีย์อันนี้ก็เหมาะนะคะ จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นส่งท้ายปลายปีนะคะ ทำให้ ชาวเมษมี รับทรัพย์รับโชคนะคะ มีโชคลาภเข้ามาในช่วงปลายปีนี้เพิ่มนะคะหลายคนอาจจะได้ถูกหวยรวยหุ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคในเรื่องของการเงิน แต่ว่าให้ระวังเรื่องของข้าวของเสียหายกระทันหันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัว มีเรื่องให้ใช้จ่ายด่วนๆนะคะ มีเรื่องให้ชาวเมษเนี่ยต้องช่วย แบ่งปันนะคะ ในเรื่องของเงิน เรื่องของทรัพย์ต่างๆนะคะ เรื่องของเสียหายให้ต้องซ่อมแซม เรื่องของการช่วยเหลือคนรอบข้างรอบตัวแบบนั้นนะคะเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังใช้สมองเยอะนะคะ บางคนอาจจะพักผ่อนน้อย ทำให้ขี้หลงขี้ลืมไปบ้างนะคะ หรือว่าระวังเรื่องของความดัน ความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของศีรษะพวกนี้นะคะ แล้วก็เรื่องวิตกกังวลแทนคนอื่นนะคะ ปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของเราด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักท่านที่ยังโสดก็อาจจะเหมาะกับเพศเดียวกันนะคะ บางคนก็อาจจะมีคนคุยหลายคนยังไม่ได้ลงหลักปักฐานที่แน่นอนนะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ระวังเรื่องของการหึงหวงนะคะ หรือว่าเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เกิดเข้าใจผิดได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ